สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นัชชาสองศูนย์หก Channel เนาะ
ใช่
โอ้ยหายไปนานเลย ไปเล่นเกมนี้มาติดหนัก <laughs> ได้เชิญเชิญเชิญ Legend of Legend
ใช่แล้วมันชื่อว่า มันมีชื่อว่าอะไร เราจะเล่นแบบไหนดี
มาเชิญมาเชิญมาคุณพี่
โอเค
อันนี้เดี๋ยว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 ไอ้ไม่เอากำหนดเองดิ
เอาละ
ยืนยันยืนยันเนอะนี่นะคะ คือตัวใหม่นะคะ มันมีคู่ของมันด้วยนะ นี่
Let's show 'em what we got.
เฮ้ยเชิญแล้วเหรออ่ะพร้อมพร้อมพร้อม
ไปไปไป
อ่ะระหว่างรอกด home แล้วก็มาดู ถ้าเป็นตัวปืนเราจะต้องใช้อันนี้ แต่ว่าตัวผู้หญิงเราที่ส่วนใหญ่ที่ชอบเล่นเป็นผู้หญิงที่เลือดกากมาก ก็เลยต้องออกแท้งด้านหลัง
มันก็คือมันเรียกว่า เรียกว่าอะไรลืมชื่อแล้วเหรอ
ดูของหน่อย ฮะธนูกัด อันนี้เราจะชอบเล่นเป็นธนูกัดนะคะ
<laughs>
อันนี้ชื่อป้าเถื่อน
เถื่อนส่งชื่อ
อันนี้โจรสลัดเถื่อน
มันชอบปล้นเราใช่ไหม
อือฮึแล้วก็
มันปล้นเราของเรา
นี่คือฟูมิโฮ แล้วก็นี่คือลำโพง เดี๋ยวให้ดูลำโพง นี่นี่ลำโพง
ตัวนี้เลยหัวหน้า
Gotta keep moving with the music.
หัวหน้าเลย
พอพอพอ ยังไม่เริ่มอีกเหรอ
ยังยังไงยังไม่เจ็บ
เจ๊ถ้าหยุดนี่คือถ่ายหยุดแบบต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะมาแล้ว
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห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 
นี่ไงปลาหลาดอยู่นี่ ก็คือเป็นผู้หญิงหัวฟ้า อยู่แถวด้านล่าง ล่างสุด อ้าว โอเค
เล่นเป็น
สุดเรียบร้อย
เปิดใช้งานการ์ดทีม
All the world
เห็น
ก็คือแบบจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้
ฉันไปเลนกลาง
เพราะเราต้องการป่า
กันฉีกขา อู้ตัวใหม่นี่เขาคือตัวใหม่
ไม่ใช่ อะไรฉี่ขาแล้วมันปิดหรอฮะ
ฉีกเพราะผู้ชายเขาไม่ฉีกกัน แต่ผู้หญิงอะหรือเปล่านะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เราจะใช้ skin นี้ไหม ไม่เอา ใช้หรือไม่ใช้ เลือกไม่ถูกอะ
ใช้เหอะ
ไม่ใช้ดีกว่า
ไม่ใช้ดีกว่าเดี๋ยวตกเป็นเป้าหมาย
เอ้า ก็ตกเป็นเป้าหมายทุกทุก skin นั่นแหละ ขนาด skin ทองทองแบบสูงๆยังตกเป็นเป้าหมายแบบสุดๆเลย
ใช่ไงการการที่แบบอวด skin สูงอ่ะมันเป็นเป็นการเปิดเผยข้อมูลว่าตัวเองนั้นรวยเลยทำให้แบบโดนไล่ฆ่าบ่อยมาก
เออ ค่ะไม่เอาหรอก ไปค่ะ
เฮ้ยตัวนั้นคืออะไรนิจลินดีไหมอ่ะ
ฮะดาบนิจิริน ดาบเปลี่ยนสี
นิจลินน่ะนิจลินนิ
อ่ะ
เอ้ยนี่เนี่ยตัวเนี้ยนิจลินทามี่มาเข้ามา
ดาบนิจริน ดาบเปลี่ยนสีคือดาบที่กัน ดาบที่ตาเขียวใช้อยู่
ไม่ใช่ว่าตาย นี่คือเฉย เออจริงนะตามเหมือน
ใช่ไงยูอ่ะชื่อตาเขียวหรือไม่ก็ลุงหนวดยาวก็ได้
<laughs> ไม่เอา ไม่เอาแค่เปียแมนก็ก็พอแล้ว
<laughs> เอาเปียแมนตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงแค่เปียแมนก็พอแล้วเนี่ย ก็คือก็
ก็มีเปียนก็มีหนวด
ประตูมีป้าไม่ดูอายุตัวเอง
โอ้โห กัน
โอ้
คนแรกป้าไม่ดูป้าไม่ดูฟังก่อน
หญิง โอ้ยเจ๊เจ๊ อะไร
คนแรกคือป้าไม่ดูอายุตัวเองมีป้าหลาดป้าเถื่อนโอ้โห
อู้เนปิดอเข้ามาแต่อันนี้
มีเนปิดอ แล้วก็มี
ทอง
เอิ่ม เอิ่มหินละกันอ่ะเพราะมันชอบสร้างแบบสร้างไอ้เนี่ยมาถ้าเราไม่มีอันติมันคือมันจะสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วเราต้องแบบต้องใช้บิงในการหนีอ่ะมันแต่ตัวมันจะติดอยู่ด้านใน
อ๋อหิน เจ๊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 ยังจำได้อยู่ไหมที่มันแบบ
อืม
มากระแทกแบบให้มันเป็นวงใส่ใช่ไหมอ่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็ตายเองอ่ะ
อ่าฮะ ได้พอเจ้อะบิงออกมาถ้าไม่บิงออกมานี่คือแบบไม่รอดแน่
นั่นเลย ตลกอันนี้ แต่ว่าผมนี่คือ
You are on the mirrored side of the map.
ไฟอย่างเดียวเลย
The lanes are
ไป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 
ไปไปไป
swapped.
อุ้ยมาหน้าสีเหลือง
Welcome to Wild Rift.
มานาเหลืองมานาเหลืองก็คือมันจะสามารถชาร์จเองได้
โอ้ยโอ้ยเดินเดินเดิน เอาไปเถอะ อ้าวธนูต้องไปเลนนี้เอาไปเถอะ
I dream of the day after the tribes are unified.
เราเราไปเลนกลางแล้วเราบอกเขาแล้ว
I dream of no longer needing to lead.
โอเค
ตาเขียวจ้ะ
Minions have spawned.
ไอเขียวมาแล้ว มาพร้อมกับเอา
ธนูกัดอยู่นี่เอ้า
เอาดาบนี้จะนินค้าง
ดาบนี้จะดินค้างอ้าว
อ่าเนี่ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
เฮ้พวกเราจะอยู่ที่
เฮ
ไหนดี
Clan or
้
ใช่
tribe, they will join us.
โอ้ยเน็ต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  เน็ต
This is the will of Avarosa.
วิ่งไปไหนฮะ
My aim is steady.
ไม่ได้วิ่ง ไปโจมตีศัตรู
จิจี้มาปลูกต้นล็อกโลกอะไรแถวนี้เนี่ยฮะใช่เวลามาปลูกไหมเนี่ย
มันเอาไว้ดูศัตรู น่ะ
We will unite the Freljord.
ป้าไม่ดูป้าไม่ดูไอ้ตัวเองอยู่เลนบนแล้วก็ป้าเขียนอยู่ด้านล่างแล้วก็ป้าหลาดอยู่ตรงนี้
โอ้ยโอ้โหแล้วเพิ่งมาบอก
เอ้าถ้ามีดอกไม้เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นศัตรูได้
โอ้โหแล้วเพิ่งมาบอกได้ยินไหม
ก็บอกอยู่ว่าป้าเถื่อน
Never lose focus!
ไอ้ป้าหลาด
อ่าเมื่อกี้เนี่ยก็เพิ่งปัด ปัดเถื่อนอยู่ด้านล่างโอ
เอ้ยป้าห้ลาดเลเวลสอง แล้วอ่ะ
Clan or tribe,
ไม่ยิงมา
they will join us.
ร็อก ร็อก
This is the will of Avarosa.
ร็อกแอนร็อก ยุบ
ทำยังไง
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่า โอ้โควิดสิบเก้า
แล้วโควิด เก้า
กินเครื่องไปแล้วนี่ไงเนี่ยเน็ตสีแดงแจ๋เลยเนี่ย
You face an Iceborn!
เมื่อกี้เนี้ยเน็ตสีแดงแบบสุดๆเอาหายไปไหนแล้ว
เน็ตเก้าเก้าเก้าเลยใช่ไหม
ใช่
Top turret is under attack.
มานี้เรียนบนทำไมปล่อย
เนปิดอ
ไม่อะ
ไปบนดูมัน
ทำไมทำไมมันทำท่าแบบ
ตัวใหม่ตั้งชื่ออะไรดีอะ
เอาใหม่
ตัวใหม่
เอาแล้วไง
ลบ
ลืมลืมชื่อแล้วเหรอ
เออไม่ได้เล่น นาน
Let's see how close they can get.
First blood.
บอกว่าบอกว่าติดมาก
Enemy slain.
ไม่ได้หมายถึงติดตัวนั้นหมายถึงติดเกมนี้นะคนไทยเขา
ได้แล้วมันจะได้คุยจี้ให้ไหมล่ะก็คือมันจะจะตายเร็วให้ไหมล่ะ
ได้ควิกลี เอ้ยหลบมา
มาบอก
เชื่อจริงมาก
ไม่ได้ อ่า
อุ๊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 
ให้มันโยนดาบด้วยดิ มีหน้าให้มันโยนดาบใส่ตัวหนู
เฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้ว
Enemy slain.
ห้วยหนีหนีห้วย
ไม่จริงอ่ะธนูตาเขียว
คนเขาฆ่าในดอไปเรียบร้อย
สัตว์เลี้ยงของคุณนูแมวน้ำมาได้ไง
See how close they can
หนึ่ง นะนะก็
Ally
get.
อยากไป
slain.
ก็คงก็คง
เออทำไมต้องให้เจ้มาสู้คนเดียวด้วยเนี่ยขอร้องเลยนะอย่าเลย
จะไปหา
อือทามี่ช่วยฉันด้วย
Middle turret is under attack.
อู้แหลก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 
สามีบอกว่าฉันจะฟาร์ม
เน็ตแหลก
Enemy slain.
เพื่อ
Will given form.
โดนปล้น
I am it. It is me.
อย่ามา หนีพี่ป้า แล้วตลาดเออพูดผิด
สงสัยสงสัยน่าจะแบบเกลียดป้าเถื่อนมากจนเผลอพูด
ไม่ไม่มีมีป้าหลายคนมากเลยแต่ส่วนใหญ่ที่เกลียดคือป้าเถื่อน
มีป้าตั้งหลายคนเกลียดแต่เกลียดแต่คนเดียว
My aim is steady.
อย่างคุณลุงนะก็คงจะรู้นะว่าตัวอะไรอะไร
Swiftly now.
ในโฆษณามันปกป้องฟูมิโฮตัวที่สอง
เออในโฆษณาได้โฆษณาใหญ่ๆหน่อยถึงจะปกป้อง เอ้าตาเขียวไปไหนแล้วอ่ะ
ขวา
ธนูสัตว์อยู่คนเดียวธนูกลับได้ปลอดภัย
นั่นดิเจ๊ก็ดูที่แมปก่อนสิเจ๊ก็ได้นะ
เห็นแล้วแต่เห็นแต่ ปลาปลาหลาดอยู่แถวนี้
Do not confuse mercy for weakness.
ปลาหลาดไม่ยอมตายเลยอ่ะ
ดูที่ตัวฟาร์มสิ
ไม่เอาแล้ว
ไอ้
จี้ป้าหลาดอ่ะ
ตลาดเลเวลห้าแล้วนะ
เออเจเลเวลห้าแล้วจะหกแล้วเนี่ย
แต่หือหรือตลาด
เน็ต
My aim
เน็ตล่าง
ป่าไม่ได้โดนเน็ตป่า
is steady.
เจเจต่างหากครับผม
ไม่ได้เน็ต ป่า มัน
Avarosa guide me.
โดนระเบิดเนาะ จะกาของจริงได้
ต้องใช้อันตีไหม
อย่าเพิ่งใช้เลย
อันตีตัวนี้คือสามารถสามารถยิงยิงจาก
โอ้โหเล่นบนน่ะ
เอ้ยยิงจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วก็สามารถยิงแบบอื
เดี๋ยวผม ใช้อันตี เจเจ
ม
เจใช้อันตีไปยิ
Plan or try, they will
งไปเลนบน
ไม่เอาแน่โอ้ยเน็ต
join us.
เน็ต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 โอ้โหเก้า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 
This is the will of Avarosa.
เอ็ม เอส อือหื
Enemy slain.
อไม่แตก
Top turret is under attack.
แน่
นี่ไง
Double kill.
นี่ เดซีดอ
อันตีค่ะยิงแบบไม่โกง
Enemy slain.
เรียบร้อยเดซีดอตายเรียบร้อย
Enemy slain.
Quickly!
คือเน็ตไม่ดีเลยอ่ะแล้วเลยหนีได้อ่ะเอาไงดีอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยอะไรอีกแล้วเฮ้ยมังกรมังกรแห่งสายลมมาแล้วโอ้โหคำรามกินปากอย่างเหม็น
The dragon has spawned.
โอ้โหเขาดราก้อน
Seek peace, but bring the tools of war.
อันนี้ก็เล่นเหมือนกับ อาร์ โอวีกับ โมบายเนาะ
ใช่
ถ้าใครเล่นนี่คือรู้แน่นอน
แต่แค่มันแต่มันแค่มี skill เยอะกว่า ใช่ไหม
อือเท่ากัน
ป่ามันมีสี่ skill แต่ปกติ mobile มันมีสาม skill ไม่ใช่หรอ
โมบายตัวละครเจ้ที่เจ้ชอบเล่นมีสี่ skill แต่ตัวละครที่ยูเคยเล่นก็มีห้า skill นะ
มีห้า skill
Let's see how close they can get.
ใช่จำไม่ได้เหรอไอตัวที่มันมีหนวดมาจากด้านหลังแล้วมาใช้ ulti อ่ะแล้วแบบอะไรอ่ะ
อ๋อหนวดหมึกน่ะเหรอ
เออ
หนวดเจ๊ส่ง
ไอตัวที่มันคล้ายๆตาเขียวไอตัวคล้ายๆตาเขียวมันมีอยู่นะตัวที่มันมีปีกอ่ะ
ส่ง มองกันไกลให้หน่อยเจ๊
มองกันไกลส่งไปแล้วนี่ นะ
War does not begin.
ส่งไปได้อีกแล้ว
ไอ้มันเอาโล่อย่างเดียวเลยอ่ะปกติไหมเล่ารู้จัก
โอ้ยแหลกแหลกแหลกช่วยด้วย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำพิธีอันดับบัตร ทุกคน
อยากจะยิงอันติใส่เลยไหมเอาใครดีบอกมา
เอาป้าลาเถอะ สกิลโอมันนบัตรชายเยอบัติเทเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมา
ป้าหลาด ป้าหลาดอยู่ไหนอะ มีแต่เนปิดอ
The bow is my will
ไปแล้ว
เนปิด
given
Killing
อ
I am it.
spree.
เนปิดอไม่เอานะ
Never
เนปิดอจ๋า
lose focus.
ทำไมเนปิดอ
ใครกลับบ้านมาด้วยเนี่ยอ๋อนิเจลิน
ทำไมเนปิดอใจร้ายจัง
โอ้โห เลนล่างเลนล่างนิเจลินน่าน่าจะไม่ไหวแน่นอนอ่ะ
Strike quickly!
เนปิดอใจร้ายอ่ะ ค่อยฆ่าเนปิดอใจร้าย
Your team has slain the dragon.
โอ้โหเขาดักก็ตายไปเรียบร้อย
Avarosa guide me.
Bottom turret is under attack.
โดนลุมแล้วเหลาแล้วก็โดน เน็ตกิน
Bottom turret is under attack.
โดนกินกินทำไมอ่ะ
เออเน็ตกินจนเราเล่นไม่ได้แล้ว
โดนเอาไปประทานเหรอเอ้ยช่วยด้วยโดนป้าหลาดปล้นเอื้อ
First turret destroyed.
โดนป้าหลาดปล้น
เพื่อเราทำลายป้อมศัตรูสำเร็จแล้ว
The bow is my will given
Middle turret is
โอ้โหมาจากไหน
form.
under attack.
เยอะแยะเลยเนี่ย
It is made.
ไม่นะนี่จะดินตายแล้ว
โดนปล้นโดนปล้น
Middle turret is under attack. Retreat.
โอ้ยแหลกโอ้ โหสอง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 ศูนย์โอ้โหหนึ่งหนึ่งหือ
Middle turret is under attack. Turret
อะไร
เอาอีกหนึ่งอัน
lost.
ไปแล้ว
อ่า
ไม่ เนพี่เราจะตายอีกแล้ว
The Rift Herald has spawned.
นี่แคลมาแล้วด้วงปีกแข็ง
ช่วยด้วยตอนนี้เราเดินไม่ได้
My arrows fly true.
โอ้โห
ทุกคนจะสังเกตนะว่ามีรอบหนึ่งที่เราเดิน
โอ้ยขยันให้โล่จริงๆเลย
Avarosa guide me.
ใคร
เน็ตไปดอ
เดี๋ยวส่งอันติไปบังคับหน่อย
ไม่ต้องแล้ว
บึ้ม
ไม่ต้องแล้วป้าหลาดมา
ก็โดนไง
ไม่ใช่สิป้าเออป้าป้าเถื่อนเออป้าเถื่อน
เฮ้ยนั่งเลยเดียว เอาวับกลับบ้านเอาได้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Do not confuse mercy for weakness.
อ๋อกด เอง
อะไรของเจ๊เนี่ยฮะ
ลืมเองไงผิดเหรอเอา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 ติดติดติด
Rampage.
เหมือนคนเดินไม่เป็นอ่ะ
The cold does not forgive.
วู้
ไม่เธอแย่งเลเวลของฉันหรอก
เออระวังด้วยด่านนี้จะลิน
Let's see how close they can get.
มานี่เขาเขาลุมกับผมแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอก
แต่ดา
อะไรฮะ
Enemy
แต่เท้ามีดไม่ยอมไป
My
slain.
ช่วยอะดิเท้ามีดอะเนปิดอร์มาแล้ว
arrows fly
แหมตายเอื้อ
Double kill.
เนปิดอร์เร็วๆ
Enemy slain.
ฆ่าเนปิดอร์
อืมอืม อะไรฮะ
เอาเนปิดอ
เดินติดไป
ร์
Killing spree.
เลย
อ้ายหนักมาก
Top turret is under attack.
โดนอันตีเหรอ ไอ้เจ๊เลนบนเลนบนกลับบ้านแป๊บ
Top turret is under attack.
มีป้าเถื่อน นะป้าไปดูด้วยตัวเองอะ เออแล้วก็ป้าหลาดด้วย
เย้คุณลุงสัตว์เลี้ยวคุณลุงเลยนะ
Top turret is under attack.
อ่ะไปเลย
The bow is my will given form.
แหมแกนะแกหนีเหรอหนีเหรอทำไมชอบ หนี
I am it. It is me.
Turret lost.
อุ้ย
ป้อม
น นี่เนี่ยบึ้ม
อะไรฮะตูดไม่ เออเพื่อน
โอ
Unstoppable.
ดีมาก
้ unstoppable
There will be peace in the Freljord.
อ่าเนปิดออ่ะ
I will forge it.
โอ๊ยไม่น่าไม่น่าเปิดตีต้นไม้เลย
Show us a path.
อ้าว
ย่า
My arrows fly true.
โอ้ ตำรวจลากดาวให้
ยิงไปผิดทาง
เห็นจุดที่สว่างไหม
อ้าหายสามตัว
อ่าหิน หัวหิน
Let's see how close they can
ด้วย
เอ้ยตัวนี้มัน
get.
ด้วย
หัวหินนี่
ถุย มาแล้วมาแล้ว
หัวมันไอเนี้ยกับหินเลยอ่ะโอ้ย
โอ้แหลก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 เพื่อน
โอ้เพื่อน เราต้องรีบไปช่วย
อย่าให้เขาโดนหิน
Bottom turret is under attack.
โอ้
You have slain an enemy.
โห โหพุ่งออกมาก่อนดีนะเนี่ย
Land or tide.
ตายแล้ว
Rampage.
โอ
นี่ต้องขอบคุณผมด้วย
Turret
้
นะผมด้วย
lost.
Will of Avarosa.
ผมด้วย
ดีนะเนี่ยที่พุ่งออกมาก่อนใช้จู่โจมนี่มันดีจริงๆผิดอันน่ะ ซื้อของผิดอีกแล้ว
ไม่นานนี้เจลินตายอีกแล้ว
Ally slain.
ขยันตายอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ไม่นี้เจลินน่าจะเจอ
Seek peace, but bring the tools of war.
เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ สามารถ ต่อต้านทานได้เออต้านทานเออต่อต่ออะไรไม่รู้
ต่อต้าน
รู้กันดูทามี่ของเราสิไปทางด้านบนแล้ว
นโมแต่โลลุมอดีตทำได้
เชื่อดิ เชื่อดิยิงไปบังคับก็ไม่โดน เออโดนด้วยสองตัว
อะไร อู้ อู้ขยันไฟกับฉันนักหรอเจ้าปลาไม่ดูดีตัวเอง
Unstoppable.
Land or tide,
ไปไปดูดีๆอู้
I will join. This is the will of Avarosa.
เกือบ ไปตีมังกรดีกว่า
แต่เลือดแต่เลือดลดลดอยู่อุ้ยมังกรเกิดแล้วมังกือเกิดแล้วมังกือเกิดแล้ว
The dragon has spawned.
มานี่มาคือ
Show us a path.
เพื่อนอยู่ไหม
There will be peace in the Freljord.
โอ้โห สามตัวโหสับแล้ว
I will forge.
มีป้าเถื่อนป้าหลาดป้าแล้วก็เนปิดอร์
หวังว่าคงจะไม่มีใครเห็นผมกำลังฟาร์มกับมังกรอยู่นะ
จะบอกให้แถวนั้นไม่มีไม่มีใครไปเลย ไม
ฮิวใน ฮิวในมัง
Middle turret is
่
กรเลยก็แล้วกัน
under attack.
โอมาดาบอก
เอา
เย
เอาเน็ต
Middle turret is under attack.
เอาอีกแล้ว
Swiftly now.
อุ้ยมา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 
Enemy turret destroyed.
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสักนัดเดียว เนี่ยโดนตึ้ง
บน
เฉียดตูด
Your team has slain the
อีกนิดเดียว
ร้อยตายอีกหนึ่ง
dragon.
เท่านั้น
Baron Nashor has spawned.
อือ
On my way.
โอ้ my baby
บึ้ม โดนปาเถื่อน
Avarosa guide me.
Godlike.
ไม
A battle worthy of the
่กันเหลือแค่ป้อมเดียว
Middle turret is under
Freljord.
แล้ว
attack.
ช่วยด้วยไปช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนขังอยู่ในนั้นน่ะอ๋อไม่ใช่ดิเพื่อนทำเองนี่หว่า
เอาตื้อตื้อ
เดินรอดมาได้
Let's see how close they can get.
Ally slain. Ally slain.
Shut down.
โอ้ย
เกือบรอดโอ้โหเพื่อนเพื่อนนายทำอะไรน่ะ บาย
Ally slain.
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ ฉัน
Top turret is under attack.
อะไรอีกล่ะห่วย
เดี๋ยวไปนี่แล้วกัน
ยับดูสิตก
จะสบตากันนั่นมากเลย
เจ๊เจ๊เจ๊ตีเลนบนปะ
กำลังตีอยู่มาเพื่อนมาทำไมไปซ่อนไปซ่อนเลนกลางนู่น
Cold does not forgive.
ไอ้รู้ป่าวว่าเลนกลางมันสำคัญมากเลยนะไม่ต้องเดินอ้อมทำให้ศัตรูไม่ต้อง เหนื่อยด้วยเราก็ไม่
Clan or tribe, we will join us.
ต้องเหนื่อยเหมือนกันถ้าเรา ตีเลนกลางอย่างเดียว you know
This is the will of Avarosa.
อุ้ย
โดนอะไร อะไรอ่ะ
you know เลยอุ้ย
โอ
อุ๊ย้
ป้าเถื่อนมาอีกโอ้โหเกือบโดน
อู้อู้ป้าไม่อยู่ ป้าไม่อยู่ตัวเองอยู่เลนกลาง
We will unite the Freljord.
อะไรฮะ
ส่งอันตีไปแล้วก็บึ้ม
เออเออเออแบบนั้นแหละเออเออ
อู้ช้าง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 ช่วยด้วย
นก
Enemy
เดี๋ยว
เดปิด
slain.
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดปิดอตายไปเรียบร้อยแล้วตายแบบสโลลี่
อตาย ช้างอ่ะ
ไหวไม่เดินแบบ
อู้ทามี่ทามี่จะตายแล้วทามี่จะตายแล้วทามี่จะตายแล้วแต่ดูเหมือนว่าคนที่กำลังจะตายน่าจะเป็นไอ้นู่นมากกว่าทามี่นะเนี่ย
Swiftly now. I don't miss.
แต่ทามี่จะตายแล้วแต่ทามี่จะตายแล้วทามี่จะตายแล้วใครก็ได้ไปช่วยทามี่ด้วย
ไอ้ป้าไม่ดูเลย
กลับบ้านซื้อของไปช่วยทามี่ทามี่วิ่งไปหากันแล้ว
โอ้ แหมดีนะอือหืออืออะไร ฮะขยันดักฉันนักเห
Seek peace,
รอฮะฮะ
but bring the tools of war.
ฮะฮะ เจ๊ดิ้นไหมโอ้โหมาก
Legendary.
We will unite the Freljord.
โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยบักออกนอกเลย
ร้อยตายรัว
Enemy slain.
เฮ้ยถ้าการดูในคลิปนะเขาบอกแล้วว่าเจ๊บักออกนอกไหนรู้เปล่า
นอกอะไร
ออกนอกแบบเดิม
จริงเหรอได้เลยเดี๋ยวดู
ใช่ใช่ใช่
อู้
Enemy turret destroyed.
แล้วทำไมต้องมาโดนตรงนี้ด้วยเนี่ย
Let's see how close they can get.
ไม่
Ally slain.
My arrows fly
เจ๊เดี๋ยวผมด้วย
Ally slain. Shut down.
ไม่เอาแน่นะ
คนล้มโดนตาย
บึม โดนใครอ่ะ
โดนเดปิดอกับกับกับ
ป้าเถื่อน ป้าหลาด
ป้าแหละ แต่แต่ป้า แต่ป้า
Clan or tribe,
อู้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 
แต่ป้าเถื่อนไม่
we will
อู้เน็ต
โดน
join us.
เน็ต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 อีก แล้ว
This is the will of Avarosa.
ไม่ออกไป
My aim is steady.
พวกยุ่งไม่ใช่เรื่องคนอื่นออกไป อุ้ย
Inhibitor turret is under attack.
จิลินโจมตีโจมตีพวกคีฟสิ คีฟพวกนี้มันน่ารำคาญ
ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมา
มาแล้วมาแล้วพวกแกตาย
อุตะอุ ตะอุตะวิ่งหนี
Swiftly now.
ไปถึงผมอาจจะตาย
กันใหญ่เลย เฮ้ย
โอ๊ย
หนี
The cold does not forgive.
เอา เอาเอา
Enemy slain.
เออเออเออ
Inhibitor turret is under attack.
ดีๆก็เออเออเออแล้วก็
Enemy slain.
ไม่ก็เชื่อคือแบบมันแบบเน็ตแดงแจ๋แบบเข้าเข้าออกออกอยู่อย่าง
Double kill.
โอ้โห
เงี้ย
เรียบร้อยสมน้ำหน้าไอ้ป้าเถื่อนโอ้โ
Killing spree.
โอ้โหเหลือแต่
ห
Triple kill.
ป้าไม่ดูตัวเองอยู่เดินบน
Rampage.
ส่งอันติไปก่อน อุ้ยไม่โดนแน่
เดี๋ยวพวกวิ่งหนีแล้วอ่ะ
อยู่จะได้กวาดล้างเร็วๆจะได้กวาดล้างกัน
A battle worthy of the Freljord.
ไม่ได้มันวิ่งไม่ทันเออเออเออไม่ดูตัวเองอายุตัวเองสมชื่อเลย
เร็วๆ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 มันมีโล่ได้
แหมไม่ดูเลยนะว่าตัวเองจะแก่หรือไม่แก่เอ้ยไอ้จี้บ้า เอ้ย
The dragon has spawned. Enemy slain.
อย่าลืมสิว่ากันว่าเราทำอะไรอยู่
Enemy turret destroyed.
Do not confuse mercy for weakness.
อี เออไม่ จริงอ่ะ
Top turret is under attack.
ไม่จริงนะไม่น่าหวังกับ บ้านเลย
Enemy turret destroyed.
ไม่ต้อง
เอาเอาเอาเน็ตแดงใจอีกแล้ว
ไอ้เจ๊
บึ้ม
ช่วยนั่นแล้ว
อ้าย กำลังไปแต่เน็ตแดงแจ๋เลยไม่เห็น
Top turret is under attack.
อ๋อเจ๊นั่นแหละโอ้ย
เหรอ ก็บอกเน็ตแดงแจ๋เลยอ่ะนั่งตรง นี้วิวทัศน์ไม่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 นี่สัก
Swiftly now.
ที
My aim is steady.
เออไม่เป็นไรอย่างน้อยเรารีบเล่นแมตช์นี้ให้เสร็จเถอะ
อืมแล้วก็จะได้ถ่ายอีกคลิปนึง
โอ้โหมากันสี่ตัวเลนกลางช่วยด้วย
เจ๊ก็จะได้แบบย้ายที่นั่งไม่งั้นตรงนี้มันจะนี่เกินไป
ถอยออกจากลิงก์
Retreat from the enemy
ไม่เอาอะ
ถอยออกจากป้าเถื่อนนั้นเหรอไม่ได้ฉันจะส่งอันติไป
champion.
ไม่ได้ไม่ตกตีป้าเทือน
Ally slain.
ไม่ใช่ตัวนั้น
บึ้ม
Attack this champion.
ไม่ใช่เนปิดอ โธ่
ส่งอันติไปแล้วอ่ะ
Enemy slain.
There will be peace in the Freljord.
โดนลุมเปล่า
ไม่โดน
I will
Double kill.
เรียบร้อยตายอีกครั้งหนึ่ง้
โอ เนปิดอตายแล้ว
Double kill.
โหดมาก
Killing spree.
เหลือแต่ป้าไม่ดูตัวเองอยู่เลนบน
Killing
อยู่เลนกลาง
มันมี
spree.
เลนล่างเลนล่างเลนล่าง
ดูตัวเองตัวเองชอบอยู่แบบคนเดียวอ่ะแล้ว
เลนล่างเลนล่างอ่ะเลนล่าง
Attack the turret.
Do not confuse mercy for weakness.
ไปป้อมเลนบนก่อนป้อม เลนบนก่อนป้อมเลนบน เพื่อนบอกให้เอาป้อมเลนบนก็ไปฆ่าป้าไม่ดูตัวเองด้วยเอาป้าไม่ดูตัวเองอยู่เลนล่างแล้ว
เนี่ย ฮะ ฮะ
ไอ้ค้างเอาอะไรเนี่ย
Never
ตายเฉย
lose focus.
เดี๋ยว
เอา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 ค้างค้างค้างช่วยด้วย
อืม
We will unite the
Enemy turret destroyed.
ป้อมบ้าน บ้าน เออลืมไปเราไม่ได้เล่นกับ เอ ไอ นี่
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้
เปล่าหมายถึงแบบ
My arrows fly true.
ตีตีตัวจนจนลืมไปเลยว่าตัวเองไม่ได้เล่นกับเอ
Retreat.
ไอ
เพราะมันแหลกอะต้องวาร์ปต้องวาร์ปกลับบ้านก่อนไม่งั้น
แลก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 
ใช่เนี่ยแหลกเพราะเน็ตแดงแจ๋เลยเดี๋ยวต้องย้ายที่ นั่ง
Swiftly now.
เดี๋ยว
ปกตินั่งตรงนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย
Enemy turret destroyed.
You face true love. We face death.
เออเห็น จิเจ้เขาบอม บายบาย
A battle worthy of the Freljord.
<laughs> มีรอบหนึ่งเดินออกนอกแมป <laughs> อู้ซื้อนี่ก่อน เฮ้ยจะให้ยิงอันติเลยหรือ
Seek peace, but bring the tools of
เปล่า โดนลุมไหม
ยัง
war.
ดูในแมปด้วยว่ามีใครอยู่ไหม
เอออยู่ตีป้อมคนเดียวน่าจะได้อยู่อุ้ยเนปิดอ
อย่า อย่า โอ้ ยโอ้พังพอดีเลย
Your team has slain the dragon.
ส่งอันติไปแล้วบึ้ม
ยับอยู่ด้วย
Enemy turret destroyed.
หนีออกมา
ผมก็ตายพอดี เลย
Do not confuse mercy for weakness.
ตายพอดีแถมตีเสร็จด้วยมั้ง
Ally slain.
อย่าเจ๊ไปป้อมเลนบนแล้วกัน
เรียบร้อย
Enemy slain.
นี่จะเรียนนะโอ้โห
Ally slain.
ป้ายประกาศรัวเลยโอ้โหอะไรเนี่ย
Shut
เอา
โอ้โห
down.
เอา
อะไ
Shutdown เออ shutdown เออ
Shut down.
shutdown เออ
โอ้โหไฟขึ้นอย่างเยอะอะใช่ ไหม
เออไม่มีใคร
Let's see how close they can get.
ไปเลนบนเนาะดูไว้หน่อย
โอ้ยเจ๊โอ้ยเจ๊มังกรมังกรมังกร
มังกือ
เออ
ไม่มีศัตรูตัวไหนไปเลนบนเนาะ
มันคือของ ของเออของอะไรนะลืมชื่อ
I don't miss.
พี่ก็ได้ไปเลนบน
Strike quickly!
พอให้เพื่อนให้ เพื่อนให้เพื่อนนั่นนี่อยู่อ่ะ
Inhibitor turret is under attack.
ให้เพื่อนเบี่ยงเบนความสนใจ
ตายแทนนี่แหละห้วย
Ally slain.
เรียบร้อยเพื่อน เราถูกปล้นแล้ว
The bow is my will given form.
ก็ ตาย
การออกไปช่วยเพื่อน
I am it.
เร็ว
It is me.
ได้เลย
quickly
Engage. Killing spree.
โอ้ยโดนปล้นอีกเหรอ
Focus!
แหมขยันปล้นจังเลย นะฉันไม่มีเงินเหลือให้แกแล้วนะ
Attack the turret. Enemy slain.
ได้ยินไหม โอ้ยเอื้อ สมน้ำหน้าบังอาจมาฆ่าฉัน
Rampage. Double kill.
เฮ้ยเดินเข้าป้อมไปสิ
Clan or tribe,
เอ้าไม่เดินน่ะ
Unstoppable.
we will join us.
เออหัวแดงแจ๋ไปแหละ
Ally slain.
This is the will of Avarosa.
เจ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 ดีไหมเป็นไงล่ะสมน้ำหน้าฆ่าฉัน
อ้าวอะไรของเราล่ะนี่
เป็นอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
ถามจริง ถามจริงเหรอเป็นอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นอะไรเนี่ย
เขาจะมาตีป้อมเลน
There will be peace in the Freljord.
บนแต่ตัวนี้มันมาโผล่มาจังงั้นตอนที่เน็ตไม่ดีด้วย
บีอาร์หนึ่งมันดันนั่นเฉยเลย ดันดันวิ่งเข้าป้อมเฉยเลย
The cold does not forgive.
ไม่เป็นไรเมื่อเพื่อนเราเบี่ยงเบนความสนใจให้แล้วงั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
ถ้าอันติของผมชาร์จเสร็จเท่ากับว่าผมจะเกิดใหม่
โอ้โหอีกสิบสองวิอือหือศัตรูตัวอื่นเกิดแล้ว
ไม่ต้องหรอมั้ง
อุตตะ
เย้
Clan or tribe.
นี่คือนี่คือชัยครั้งแรกของพวกเรา ใช่ไหมเจ๊นี่คือชัยครั้งแรก
มาเดี๋ยวรอบต่อไปเราไปเล่นกับบอท
Victory!
กดไลค์
โอเค ก็ขอ
ก็ขอจบไปแล้วนะคะกับ
กับเกม
Legend of Legends นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ได้เอ้ยนี่ไงเจเจได้เหรียญมาแล้ว
เออเหลือของซื้ออีกสองอันนะทุกคนก็ซื้อของเกือบครบกันหมดแล้วอะ
ของผมเลยแค่หนึ่งอัน